เฮ้ยคุณป๊าคุณไม่พูดอะไรหน่อยอ่ะน่ะ คุณบอกอะไรก็ได้
พี่ปักคนนี้คนเดิม
โอ้โอเคครับวันนี้เรานั้นอยู่ใน map The Strongest นะครับวันนี้ challenge ของเราก็คือต้องเล่นเนี่ยไอ้พวกนี้ที่ผมเลื่อนอยู่อ่ะทุกอัน ยกเว้นอันที่มันเป็น game pass ผมจะไม่เล่นนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจาก0-0ถ้าฝ่ายใดตายก่อนเราก็จะเปลี่ยนเป็น
เพราะว่า
ulti แล้วก็มาแข่งกันนะครับ คุณป้าคุณพร้อมยังคุณพร้อมยัง มา3 2 1มาแล้วทุกคนผมเปิดละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ทุกคนดูดิ จังหวะนี้ผมโดนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ทุกคน skill ว่าวทั้งคู่เลยอะ skill ที่ผมโดนน่ะดูนะ เห็นไหม ถ้าได้ถังขยะก็ว่าไปอย่างนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเลยทุกคนดูดิอุ้ย มา combo เลยมา combo มาอุ้ยคุณฟ้าเลือดคุณนิดเดียวเองคุณยอมผมเถอะ คุณฟ้าเลือดนิดเดียว เรียบร้อย1-0ทุกคน1-0น่ะ นี่เขาตึงอ่ะ เขาตึงอ่ะ มาคุณปั๊กเราจะตัดไปภาพตอนที่ ulti เราเต็มนะครับ โอเคตอนนี้ครับทุกคน ulti เราได้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้เราจะมาลอง1-1 ulti กันไปคุณป๊าเรากลับที่เดิม คุณไปอยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
3 2 1เริ่มมา เฮ้ยอยากเห็นหน้าว่าจะใช้ ulti อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อย่า
ทำไมผมกดใช้ skill อะไรไม่ได้ ก็งานเป็น
เฮ้ยทำไมไม่รู้สึกว่าไม่กล้าเข้าทั้งคู่เลยอะตอนนี้ ก็เหมือนเขาจะใส่เดฟเคาน์เตอร์มาใส่แล้วครับทุกคน
ผมไม่ได้ใส่เลย
อะไรอะ อะไรอะอ้าวคุณไม่กดอันตีเหรอ มันเป็นแบบนั้นอะ
ผมเปิดไปแล้วแต่มันอยู่บนตีก็หายไปเลย
จริงอะ
เออ
ลองดิ เห็นปะ
ฮะ
นี่ถ้างั้นเจ้าเนี้ยผมขอแล้วกัน
จะได้กินนี่ก็หิวข้าวอะ
กดเร็ว กดผม นี่เรียบร้อยโดน แตก
อ่ะ
เรียบร้อยแตกนะครับทุกคน 2-0มาต่อไปกาโร่
ต่อไป
กาโร่ไม่รู้ว่าผมเล่นไม่เก่งนะกาโร่เนี่ย ผมเล่นกากนะ
ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นกาโล
จริงเลย ไม่ใจนะคุณผม พร้อมยัง3 2 1มา
พร้อมมา
ยังไงจังหวะนี้ เริ่มด้วยเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เสร็จกด อุ้ยใส่พันว่ะ ย่า อุ้ยเราเผลอหลุดคำหยาบไปหน่อย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เคาน์เตอร์ไม่โดนจังหวะนี้ยังไงเอ่ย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 
อืมไม่โดนได้เหรอ
เฮ้ยคุณปาคุณกดว่าวทำไมอ่ะผมอยากรู้อะมาอุ้ยแลกแลก อุ้ยคิดบอกเอ้ยหนุ่ม เฮ้ยรู้สึกว่าผมกดไม่โดนอ่ะมาตรงนี้ เฮ้ย
มือจะดมจมูก ติดนิสัยอ่ะ
ตอนนี้เราเล่นแค่ เป็นไง
มือดม
ฮะ ฮะมันเป็นไปได้ง่าย ที่มันจะไม่โดนเลย มันใช้ความปิงให้เป็นประโยชน์ทุกคน อุ้ยไงอ่ะเดี๋ยวเฮ้ย คนดูดิ อุ้ยว้าวว้าวอุ้ยไม่ปิง ทุกคน ดูดิ
จะทุ่มไม่โดน
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยดักรอ
เอ้ยเอ้ยไง อุ้ยขยันว่าวเหลือเกินนะ skill ของคุณเนี่ย
ไป
เอากิน
เป็นครับฝั่งคนที่ปิงจะได้เปรียบมาก อุ้ย อุ้ยคอมโบ
เดี๋ยวคือ ไม่เอา
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้โห ยายา
ผมเริ่มจับทางออกแล้ว
จริงเลยหรือ ผมไม่น่าแน่ใจ ทำไมคุณขยันว้าวจังคุณ เฮ้ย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 ยายายา
ของให้มาแบงค์ร้อย
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเล็กมาก เฮ้ยเราต้องออกก่อนคนเห็นปะเห็นปะมัน slow motion อ่ะ
คุณก็
โอ้ย slow motion ทำไม
ฉันปิงเกินไปไหม
คุณปะคุณแหลกปะผมถามคุณหน่อย เกมนี้ ping เยอะมากเลยนะเนี่ย
กินเลย
อยู่ภาพหน้าจอมันก็เริ่มมืดขึ้น
จริงอ่ะใช่เหมือนกัน แค่ของผมเห็นแต่ตอนนี้มันบั๊กกับไม่เห็นกำแพง
หลบแบบ
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเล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 ย อุ
เอ้าเฮ้ย
้ยบอกเอ้ยบักห่า แต่นี้ป่านี้จะจบกันไหมเนี่ย คน คน เอ้ยทุกคนคุณปักแบบ
แต่ก็เอ้า ก็
เฮ้ยคุณ
ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยผมแหลกจอไม่ออกอ่ะ
แรก
เคาน์เตอร์หลายรอบ
เฮ้ยเฮ้ย คุณปักคุณปักคุณปักจะตายแล้วทุกคน
ได้เวลาสนุกแล้ว
สนุกแล้วแต่คุณจะตายแล้วสิคุณจะตายแล้วสิ เฮ้ยทุกคนดูดิเอ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว โอ้ย เฮ้ยหัวยังไม่โดนอีกเกิด เออ ดี ดีมากเอ้ยเราต้องเล่นถังขยะด้วยถังขยะโกงมาก ถังขยะมาก
โอ้โห
มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยคุณมีบล็อกด้วยเหรอ คุณเกมไหนกันครับเนี่ย
คุณฟังทำไมอ่ะ
อุ้ยเอ้ยทุกคนผมว่าแต่นี้ผมจะได้ป่าวะ เฮ้ย
ระหว่างนี้
โอ้ย
อุ้ยเกือบแตก
คุณป้าคุณจะตายอยู่แล้วโอ้โห สุดยอด ยอดเพื่อนกูเนี่ย อุ้ย
แต่มีลมทำไมก็ไม่รู้
ยอด
อะไร ที่นิสัยอะ
อุ้ย แตกเรียบร้อย เลยสุดตึงอ่ะ
เกือบแล้ว
เอ้ยอ่านหนังสือรอดีกว่าเราจะเป็นไอน์สไตน์ อะไรอ่ะ คำตอบเราอ่านไม่ออกโอเค3-0ระหว่างนี้นะครับเราจะไม่เอาอันติแล้วเพราะว่ามันจะนานเกินไปนะครับทุกคนเราจะตัดไปตอนที่ เอาไหม ตอนนี้เราอัดมาประมาณ10 นาทีได้ครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นกาโร่ V2 กัน เอาคุณปักคุณเปลี่ยนดิ
เอามา
แป๊บนึงผมรอครูดาวก่อน3 วิ อ่ะเรียบร้อย